มาเด้อพี่น้องมานั่งเรือ ความฟังไปประเทศลาวนะครับเนาะเบิ่งครับ สภาพน้ำแม่น้ำโขงนะครับเนาะโอ้ คนประเทศลาวครับ ตอนหนาวคน น้องพี่น้องนี่ล่องเรือไปนำกันครับตรงนี้ นะครับประเทศลาวเฮา โอ้ มีน้ำมาเย็นสบายแต่เนาะ มาบวบน้ำนำกันนะครับเด้อเบิ่ง เบิ่งสภาพน้ำครับโอ้สวยงามครับ แต่ว่าเมปีนี้แม่น้ำโขงมาท่านหลายเด้อครับตรงนี้นี่ แม่น้ำโขงเฮา โอ้เย็นสบายครับ เย็นจืนฉ่ำเลยครับพี่น้องเอ้ย ตรงรับของประเทศลาวเฮา เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง สุดยอดเลยครับพี่น้อง แม่น้ำโขง อยู่ฝั่งของ จังหวัดเอออำเภอโขงเจียมนะครับนี่ ครับเบิ่ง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  สุดยอดเลยครับ ถ่ายไว้คลิปหน้านะครับเด้อ ถ่ายไว้เบิ่งอีกครับขอบคุณครับ